นายพรเทพ เพชรสุทธิ์อายุ สามสิบสาม ปี คนขับรถตู้โดยสารบริษัทพิเชษฐ์ขนส่ง ทะเบียน หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าสี่เจ็ด กระบี่ ที่ปรากฏในคลิปภาพที่เผยแพร่ทางโลกออนไลน์ว่า ได้ทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ บริเวณหน้าสนามบินนานาชาติจังหวัดกระบี่ ได้เข้ามอบตัวต่อตำรวจภูธรเหนือคลองแล้ว นายพรเทพอ้างว่า เหตุเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีขณะขับรถตู้ไปส่งนักท่องเที่ยวชาวจีน สิบ คน ที่สนามบินกระบี่ ระหว่างทางได้จอดรถให้นักท่องเที่ยวซื้อของที่ระลึก แต่ได้มีฝรั่งในคลิป ลงมาทุบกระจก จากนั้นได้เข้ามาด่า และยกนิ้วกลางใส่ตนเองหลายครั้ง แม้ว่าจะขับออกมาก็ยังด่า จนมาถึงหน้าสนามบิน จึงได้เรียกให้จอด แต่นักท่องเที่ยวรายดังกล่าวไม่จอดรถ จึงได้ขับปาดหน้า แล้วลงไปชกหน้าหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ซึ่งที่ทำไปนั้นก็เพราะความโกรธที่ถูกด่าหลายครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุ และยอมรับความผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากให้ปากคำนายพินิจบุญเลิศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ได้มอบน้ำผึ้งหนึ่งขวด พร้อมทั้งบอกว่าให้ใจเย็นๆ และบอกว่าคนขับรถตู้ไม่ใช่คนกระบี่ แต่คนกระบี่ดีทุกคน จากนั้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหา กระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกาย ไม่ถึงกับเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กาย และจิตใจแต่อย่างใดจากนั้นนำส่งศาลจังหวัดกระบี่ เพื่อพิจารณาตัดสินต่อไป